อุ้ยกบกบกบ bye bye
เตาเวอจิเนียร์ Family สวัสดีค่ะ
เตรียมตัว เดินทางไปแคมปิ้งค่ะ ล้างของทุกอย่าง คุณพี่ก็พร้อมแล้วครับ You ready? Ready to go? Go bye bye. <laughs> ไปเที่ยวไปเที่ยว กลัวจะไม่ได้ไป <laughs> นั่งรอเลย ทำไมอะลูก We go with you go with us. Yes.
เป็นคลิปที่เราไปเที่ยวกันมาเมื่อเสาร์อาทิตย์ค่ะ เพื่อนๆเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ไหมคะ แต่เต๋าเชื่อค่ะ จริงๆเราตั้งใจอยากจะซื้อบ้านหลังใหม่ เพราะว่าเราต้องการเนื้อที่เพื่อให้มีที่จอดรถบ้าน เพราะว่าบ้านหลังเก่าที่เราย้ายเข้าไปอยู่เนี่ย มันเห็นไหมคะน่ะ ที่จอดมันคือจำกัดมาก แต่ก็ไม่ไม่เป็นไรคุณชายก็รับได้ค่ะ แต่ถ้าได้บ้านหลังใหม่ก็คงจะดีกว่านี้มันมันจะไม่มีปัญหาทั้งเรื่องที่จอดรถแล้วก็เรื่องลูกเลี้ยงกับแม่เลี้ยงด้วยค่ะ <laughs> เออ ตั้งแต่มีเรื่องโรคระบาด บ้านที่ในอเมริกาก็หายากมากๆ ขนาดเราขายบ้านประกาศขายวันแรก คนก็มาดูกันไม่รู้กี่เจ้าเลยค่ะ แล้วก็ขายได้ภายภายในสามวันเองค่ะ กลับมาทำบ้านหลังเก่าเนี่ยบอกตรงๆว่าเหนื่อยมากๆเลย เหนื่อยกว่าซื้อบ้านใหม่อีก แต่มันจำเป็นเพราะว่าเราหาบ้านใหม่ไม่ได้ค่ะ มันหายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีกตอนเนี้ยคือเราอยากได้บ้านชั้นเดียว แล้วก็มีเนื้อที่ แต่ว่ามันต้องออกไปนอกเมืองเลยเราก็ไม่อยากไป เพราะว่าที่ทำงานคุณชายมันก็ไกลด้วยอะค่ะ สุดท้ายเลยต้องยอมกลับมาที่บ้านหลังเก่า มาเหนื่อยทั้งกายแล้วยังต้องมาเหนื่อยทั้งใจที่จะต้องมาเจอปัญหากับลูกเลี้ยงอีก ก็ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆปรับกันไปเรื่อยๆค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยเราจอง campground เนี้ยไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ เพราะว่ามันต้องจองข้ามปี เพราะว่ามันเป็นโรคระบาด และอีกอย่างหนึ่งปกติก็ต้องจองข้ามปีแหละ เพราะว่าเขามีเนื้อที่จำกัด แล้วก็มีที่จอดรถจำกัดค่ะ ยิ่งมามีโรคระบาดก็ยิ่งจำกัดเพิ่มขึ้นค่ะ หกเดือนที่ผ่านมาเราก็บอกตรงๆว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยทั้งทำบ้านหลังที่ขายไป แล้วก็ยังต้องมาเจอบ้านหลังนี้อีก ก็เลยเออได้โอกาสพักผ่อนแล้วกัน อีกอย่าง campground ก็ไม่ไกลมาก ห่างจากบ้านแค่ครึ่งชั่วโมง ไปพักผ่อนบ้างก็ดีค่ะ ถือว่าชดเชยให้สมองที่กำลังปวด แล้วก็ร่างกายที่บอบช้ำนิดๆหน่อยๆช่วงที่เราหักโหมเนี่ยค่ะ ก็พักผ่อนค่ะ ร่างกายคนเราอ่ะพอมันเหนื่อยอ่ะ จังหวะมันมีปัญหาเข้ามาสะกิดนิดๆหน่อยๆอ่ะมันทำให้เราสติหลุดได้นะคะ ก็อาจจะมีหลุดพูดไม่ดีออกไปบ้าง ยังไงก็ขอโทษพี่ๆเพื่อนๆน้องๆด้วยนะคะ ได้คุยกับพี่คนนึงแล้วรู้สึกก็สบายใจขึ้น แล้วแกก็ดึงสติเรากลับมาค่ะ ตั้งสติกันใหม่ค่ะ
Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm in the island on a Wednesday. Laid back, coolin', kicking feet up like a sensei. Juju hit my line like what you want, babe. Hit her with the
ชีวิตมันก็เหมือนการเดินทางแหละค่ะ มันก็ต้องเจอคนทั้งรักและก็คนทั้งเกลียด เจอประสบการณ์ กับคนที่เราคิดว่าใช่ และเรามันก็ไม่ใช่ มันก็ต้องแยกย้ายแยกทางกันค่ะ
I got a plan, you take your bag like that, then we gon' hit that gas. Make a U-turn, hundred miles on the ninety, gotta pray
บอกตรงๆ ไม่เคยคิดว่าชีวิตจะมาอยู่อเมริกาเลยค่ะ ตอนที่เปลี่ยนแผนมาอเมริกานั้นมันกระทันหันมากเลยค่ะ แล้วก็มาแบบไวมากเลยค่ะ ภายในหนึ่งปีเอง
Thinking it's gon' shield the one you love like they bulletproof.
Just like Paul Pierce, all lie when they know the truth. Hey, all cry in the end when she leave and she take your juice.
ตอนสมัยอยู่เมืองไทย ไม่ค่อยเป็นโล้เป็นพายอ่ะ พี่สาวเขาก็บ่นให้เนาะว่า เออทำตัวแบบ เหมือนใช้ชีวิตแบบผู้ชายไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มีแฟนนะ ก็มีแฟน แล้วก็เหมือนไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จในชีวิตอ่ะ พี่สาวเลยบอกดำเปลี่ยนแผนเถอะแก มาอยู่ที่อเมริกาเถอะ เราก็บอกไม่เอาหรอก แต่พี่สาวก็ไม่ได้ลดละเนาะ เขาก็หาเพื่อนให้เราเรื่อยเลยอะ หาให้ส่งไปให้เรื่อยอะ จนในที่สุดเราก็ตอบตกลงว่าโอเค ลองดูสักตั้ง แล้วก็มีเพื่อนเราคนชื่อกุ้ง ตอนนี้นางอยู่แคนาดา นางก็ชอบเอาช่วยเราอะ เอาชื่อเราเข้ากับเว็บหาคู่เนาะ เหมือนกับพี่สาวทำมันแหละ ก็น่ะ ก็ช่วยกันอะไรเงี้ย อืม เราก็สนุกไปด้วย ที่บอกพี่สาวส่งให้นี่ส่งให้คุยทางอินเทอร์เน็ตนะคะ <laughs> ก่อนปี สองพันสิบ ช่วงอยู่ไทยเราก็เป็นแบบว่าชอบขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ ชอบมากๆเป็นชีวิตจิตใจเลย เลาะไปเรื่อยอะ เลาะรับเพื่อนสาวมั่งอะไรมั่งไปเรื่อย แล้วก็ส่วนมากเวลาเราผ่านหน้าวัดเนาะ เราก็จะชอบแบบว่าหลวงพ่อเอ้ย แค่เห็นกำแพงวัดอะ เราก็บอกแล้วอะว่า ถ้าลูกมีโอกาสก็ขอให้ลูกมีคู่กับเขาบ้างเถอะ ไม่ต้องรวยเด้อ เอาเงี้ย <laughs> เราก็บอกเงี้ยเนาะ ขออย่าให้มีปัญหา ขอแค่ให้เราอยู่กันไปจนแบบจนแก่จนเฒ่าแล้วเราก็ขอผ่านวัดไหนเราก็ขอวัดนั้นเนาะ ขอไปเรื่อย <laughs> จนวันหนึ่งต้นปี สองพันสิบ พี่สาวก็บอกว่า แกไปหาพี่จิ๋มหน่อยสิ เขาเป็นหมอดูเด้อ ไอ้เราก็ว่าไปทำไมเหรอ แกก็บอกว่า เออ ไปให้เขาดูหน่อย เผื่อแกจะมีดวงมาเมืองนอกอะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจไป แต่วันนั้นน่ะก่อนจะไปอ่ะ ช่วงนั้นล่ะ เราก็คุยกับฝรั่งหลายคนเหมือนกันนะ สี่ห้าคนน่ะ แล้วก็ก็มีคนไทยด้วยนะ เราก็คุยไว้ เราก็เลยตัดสินใจเอาดวงของพวกเนี้ยไปให้พี่จิ๋มดูด้วยค่ะ ไปหาพี่จิ๋มประมาณกลางเดือนมกราค่ะ พี่จิ๋มก็บอกว่า พี่จิ๋มก็บอกไอ้สี่คนเนี้ยทิ้งมันไปให้หมดเลย เดี๋ยวจะมีมาคนนึงจะมาแบบม้ามืดแล้วพาเราไปแบบไม่ทันตั้งตัวเลย เราก็ว่าเฮ้ยจริงเหรอ แล้วเราก็แบบท้าทายไป <laughs>
Hit her with the script like Working out with Hervey. No
<laughs> ตอนนั้นนะบอกตรงๆเลยขำพี่จิมมากบอกพี่จิมหมอดูอะเป็นร้อยๆคนเขาบอกอะเต๋าอะเป็นคนไม่มีคู่ ถ้ามีผู้ชายเข้ามาก็จะเลิกกันหมด แถมยังหมอดูยังพูดอีกว่า
Hit that gas, make a U-turn, hundred miles on the ninety, got
ดวงอะไม่เหมาะจะมีคู่ต้องไปเป็นผู้หญิงหากินถึงจะดี โอ้ยพูดไปถึงขนาดนั้นเลยนะ หมอดูก็ได้
Hey, what you do when you doing something you not
ชีวิตก็เลยโสดลุ่มๆดอนๆมาตลอด <laughs> ไปเรื่อยเปื่อยจนเนี่ยแหละ มาเจอพี่จิมนี่แหละค่ะ
In the end, when she leave it, you take your juice. Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey,
ที่มาทักว่าเต๋าจะมีคู่แล้วก็จะมาแบบม้ามืด โอเค วันนั้นกับพี่จิ๋มก็เลยเหมือนจะท้าพนันกันว่าเดี๋ยวมาดูกันค่ะพี่จิ๋มว่ามันจะมีจริงไหม วันนั้นเป็นเดือนมกราแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็กลับบ้านค่ะไม่ได้คิดอะไร แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจจนมีอยู่วันหนึ่งเดือนกุมภาก็เนี่ยค่ะ มีจดหมายส่งมาขอรู้จักขอขอทำความรู้จักอะไรเงี้ย เราก็ได้เห็นข้อความที่เขาแนะนำตัวมาค่ะ ว่าเขาอะมีลูกติดสองคน เขาอายุแก่กว่าเราสี่ปี แล้วก็ลูกติดสองคนโตอายุสิบเก้าคนเล็กอายุอายุสิบแปดเราก็บอกโอ้ยไม่เอาหรอก เราก็เลยไม่ตอบจดหมายเขาเนาะแล้วเราก็บอกพี่สาวว่าเราไม่ตอบ จากวันที่ไปหาพี่จิ๋มเดือนมกราใช่ไหมคะ วันที่ได้ได้รับจดหมายนี่ก็คือ สิบสอง กุมภาเราไม่ได้ตอบจดหมายเขาไปค่ะ ไม่ได้ตอบกลับ จนวันที่ สิบสี่ กุมภาเขาก็เขียนมาอีกฉบับว่า ไม่ลองคุยกันก่อนหรออะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเออเราอาจจะมีนิสัยคล้ายๆกันไม่ลองคุยกันก่อนหรอแล้วแต่เราก็บอกพี่สาวไปแล้วว่าไม่เอาหรอกมีลูกติดเดี๋ยวปวดหัว ไม่เอาเด็ดขาดพี่สาวก็บอกเฮ้ยแก ลองดูก่อนสิลูกเขาโตแล้วน่าจะคุยกันรู้เรื่อง เราคุยกับพี่สาวแล้วแล้วก็คุยกับเพื่อนที่ชื่อกุ้งแล้วเนาะก็ว่าเออโอเคนะเอาเอาก็ลองดู ก็เลยตัดสินใจคุยกับเขาค่ะ แหมทำเหมือนจะสวยเล่นตัวเหลือเกินนะ <laughs> พอตอบจดหมายเขาไปเขาก็ดีใจมากเลยนะคะเขาดีใจมากเออเราก็ลองคุยกันดู ก็เป็นอะไรที่แบบว่าอืมก็น่ารักมาก เราก็เลยตัดสินใจเอาเนี่ยค่ะ วันเดือนปีเกิดของเขาอ่ะกลับไปหาพี่จิ๋มค่ะ <laughs>
Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop.
In my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's for the keys to the.
พอไปหาพี่จิ๋มใช่ไหมคะ พี่จิ๋มก็เราก็เอาวันเดือนปีเกิดของคุณชายเนี่ยให้พี่จิ๋มดู พี่จิ๋มก็บอกโหน้องเต๋านี่เลยมาแล้วคนนี้แหละใช่เลย คนที่พี่บอกว่าจะพาน้องเต๋าไปอย่างม้ามืด คนนี้รับรองเอาหัวเป็นประกันพี่จิ๋มพูดอย่างนี้เลยค่ะ จริงๆ
Juju hit my line like what you want, babe. Hit her with the script like working out with Hervey. No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a
พอพี่จิ๋มบอกเท่านั้นแหละก็รู้สึกว่า อืม เอาไงดีนะเพราะบอกว่าพี่จิ๋มเขามีลูกติดตั้งสองคนแต่ไม่อยากได้ลูกติดมันจะมีปัญหา พี่จิ๋มก็ดูให้นะบอกเออจริงมันมีปัญหาตรงเรื่องลูกเขาแน่นอน แต่ว่าเราอะเอาอยู่แกก็พูดอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราก็บอกว่าเราจะเลิกกันไหมพี่จิ๋มแกบอกว่ามันอยู่ที่ตัวเราเลยเต๋าถ้าน้องเต๋าจะอยู่หรือจะไปเนี่ยอยู่ที่ตัวน้องเต๋าเลย คือคนเนี้ยไม่ยอมเลิกกับน้องเต๋าแน่ แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่เราตัดสินใจแกพูดแค่นี้เลยค่ะ แกไม่แนะนำอะไรเลย แกบอกไปเหอะ รับรองว่าดี แกก็พูดแค่เนี้ย
All lie when they know the truth. All cry in the end when she leave and she take your juice. Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop.
กลับถึงบ้านก็เลยโทรหาพี่สาวที่เท็กซัสนะบอกว่าเออพี่จิ๋มเขาบอกว่าคนเนี้ยใช่เลย พี่สาวก็เลยจัดการเอาเบอร์ของพี่สาวอ่ะให้กับคุณชายไปค่ะ คือเราก็ให้พี่สาวอ่ะเขียนจดหมายหาคุณชายด้วย แล้วก็คุยกันไปเลยว่า เราก็บอกแกว่าเรามีพี่สาวอยู่ที่นั่นนะเราก็เลยให้เขาคุยกัน สรุปว่าเขาคุยกันแล้วดันถูกคอเพราะเขาคนปีเดียวกันค่ะเขาคุยกันถูกคอเขาก็เลยโอเคเห็นดีเห็นงามอยากเจอเรามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นธรรมดาเนาะพี่สาวก็ต้องเชียร์น้องสาว <laughs>
Yeah, seventeen.
ก็สรุปเราก็เลยตอบกลับคุณชายเป็นวันวาเลนไทน์พอดีค่ะ ตอบกลับไปแล้วว่าโอเคฉันจะลองคุยกับทูยูดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นแล้วก็คุณชายก็เลยได้คุยกับพี่สาวเราด้วยก็ก็คุยกันอยู่สักประมาณระยะหนึ่งก็ประมาณเดือนสองเดือนนี่เองค่ะวันเดือนมีนาพอเดือนกุมภาก็เดือนมีนาคุณชายก็เขียนจดหมายมาบอกว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเมษายนฉันจะไปหายูนะโอ้โฮค่ะมันตื่นเต้นมาก คือวีซ่าคู่หมั้นของอเมริกาเนี่ยนะคะพี่สาวเขาแนะนำแกไปไงว่าถ้ายูอยากจะรู้จักน้องสาวฉันยูต้องไปหาเขาก่อนอะแล้วก็ทำความรู้จักกันแต่ถ้ายูชอบกูยูก็ขอเขาแต่งงานไปเลยก็คือทำวีซ่าคู่หมั้นให้เขาประมาณอย่างเงี้ยค่ะพี่สาวคุยแนะนำไปอย่างนั้นจริงๆแล้วคุณชายก็วันที่ยี่สิบห้าเมษาแกก็บินมาค่ะมาจริงๆค่ะมาแบบเราตกใจเลยค่ะ เชื่อไหมคะ ระหว่างเดือน กุมภาพันธ์วันที่ สิบสอง สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะคือมันเป็นเวลาแค่เดือนสองเดือนเอง เราก็คุยกันเห็นหน้ากันทุกวันเลยค่ะ เพราะเราใช้คุยทาง Skype ค่ะ No ตอนนั้นไม่ใช่ Skype ค่ะ ตอนก่อนหน้านั้นก็จะเป็นอ่า เอ็ม เอส เอ็น ของ รู้สึกว่าจะเป็นของ YouTube มันเป็น เอ็ม เอส เอ็น ของ Hotmail ค่ะ ตอนนั้นเราก็ใช้คุยกันเนาะ ก็เห็นหน้ากันทุกวัน เราก็ตื่นมาเราก็คุยกันอย่างเงี้ยค่ะ เปิดกล้องคุยกัน คุยกันไปอย่างเงี้ยทุกวันค่ะ ซึมซับกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาคุยกันใน Skype นะคะ บน Skype อีกทีแล้วก็นะคะ จนวันที่ยี่สิบห้าแกมานะคะ เราก็ไปรับแก โอ้โห บอกตรงแล้วตื่นเต้นมากค่ะ ต่างคนก็ต่าง ตื่นเต้นค่ะตอนนั้น
I look like alcoholic.
Really?
เออ
ก่อนที่แกจะมาแกก็ถามเราว่า เออ
เด้
ยังไงยูมาอยู่กับฉันสักสิบวันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ก็แกก็บอกว่าฉันไปหายูจริงๆนะฉันไม่หลอกยูหรอกอะไรเงี้ยเนาะ ก็ก็บอกตรงนะก็กลัวๆกล้าๆก็ แต่ก็แหมตอนนั้นก็อายุสามสิบแปด สามสิบเก้าแล้วรถไฟขบวนสุดท้ายแล้วค่ะถ้ามัวคิดอีกก็คงจะไม่ได้มีวันนี้นะคะเนาะ <laughs> จะว่าไปชีวิตคนเรามันก็สั้นนะคะเนาะเราก็เลย เอ่อ ตัดสินใจลงเอยกันด้วยดีอะไรนะคะใช้คำของของมาดามแจ๋วนิดนึงนะสารบึ้มกันเลยค่ะวันนั้น
เครื่องบินเจ็ต กำลังฝึกกันเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ว้าว We close it. We too close love.
วันที่ยี่สิบห้าเราเจอกันค่ะวันที่ยี่สิบหกแกก็ถามเราว่าโอเควันนี้เราจะพาแกไปไหนช่วยพาไปที่อ่าห้างได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกได้เราก็เลยพาแกไปมาบุญครองค่ะ อืมวันนั้นน่ะ เสร็จแล้วก็ผ่านร้านทองร้านหนึ่งค่ะร้านขายเครื่องเพชรอะค่ะแกก็หยุดนะแล้วแกก็เดินเข้าไปถามเขาว่าขอดูแหวนหน่อยนะคะเป็นแหวนเพชรอะค่ะโอ้โหเรานี่ตื่นเต้นเลยค่ะเราคิดอยู่แล้วอะแกขอ แกก็ นั่งถามเราค่ะว่าจะแต่งงานกับแกไหมอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะอืม <laughs> สามสิบแปด สามสิบเก้า แล้วนะ มีคนขอแต่งงาน มีหรือจะปฏิเสธ ก็ say yes สิคะ <laughs> เสี่ยงเป็นเสี่ยงกันค่ะตอนนั้น <laughs>
Big yawn. Very good, you big yawn.
สรุปว่าเราเจอกันคืนที่ ยี่สิบห้า ตอนเที่ยงคืนไปรับที่สนามบินวันที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบหก ก็พากันไปซื้อแหวนที่ห้างมาบุญครอง หลังจากที่ซื้อแหวนมาก็ยังไม่ได้สวมนะคะ แกบอกว่าเอาอย่างนี้ได้ไหม จ้างรถตู้หรือจะไปจะบินไปก็ได้ไปที่บ้านเราอะไปหาพี่สาวกับแม่เราอะเขาจะไปขอตรงนั้นแกว่าอย่างเงี้ย อืม ก็ดีนะคะ เราก็เลยตัดสินใจจ้างรถตู้ที่เราเคยรู้จักค่ะ ไปบ้านเราค่ะ ไปหาแม่กับพี่สาวเลยค่ะ ไปขอกันค่ะ <laughs>
I'm in the island on a Wednesday,
Be smaller for us,
kicking feet up like a sensei.
Hmm? That one too small for us.
พาไปพิษณุโลกหาแม่กับพี่สาว
We need
อืม ทุกคนก็ชอบนะ แกเขาว่าแกเป็นแบบว่าเหมือนเรียบเรียบร้อยดีอะไรเงี้ย สุภาพ แกเป็นคนสุภาพไง ก็เข้าไปแกก็สวัสดี แก เราสวัสดีแม่เรา เราสวัสดีพี่สาวเรา แกก็ยกมือตาม แกคอยมองเราตลอดว่าต้องทำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทำตามหมดเลย นั่นแหละค่ะ ก็อยู่ที่บ้านเราคุยกันกินอะไรกันเลี้ยงกัน ก็พี่สาวกับแม่ก็เปิดใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราก็เนาะรถไฟขบวนสุดท้าย <laughs> อย่างที่บอก
Never.
What you do when you doing something you not supposed to do?
No mountain road.
Shield the one you love like they bulletproof.
Not I don't never.
All lie when they know the truth. All cry in the end when she leave.
ถึงบ้านกันกินข้าวกินปลาอะไรกันเสร็จก็นั่งคุยกัน แล้วแกก็เรียกให้เราเรียกพี่สาวกับแม่เราค่ะ มานั่งคุยกัน แล้วแกก็บอกแกจะขอดูแลเราอย่างเงี้ย แกจะขอแต่งกับเราอะไรอย่างเงี้ย อืม แม่ก็ดีใจ แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรค่ะ คือเราก็ไม่ได้บอกแกว่าต้องมีค่าอะไรนะ สินสอดทองมั่นอะไร เราไม่ได้พูดเลยค่ะ เราไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยค่ะ เราก็คือ โอ้ยถ้ามีคนมาก็ดีแล้วค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ เรียบๆง่ายๆสุดๆเลยค่ะ ขอบอก พอครบสิบปีเราก็เอารูปภาพไปเปรียบเทียบกันค่ะ เป็นภาพตอนที่เรากลับไทยปี สองพันสิบแปด ค่ะ ครั้งล่าสุดเลยค่ะ สรุปก็ทำพิธีขอกับแม่กับพี่สาว เขาก็ดีใจแล้วเขาก็ฝากฝังเรา แล้วก็วันนั้นเราก็อยู่พิโลกไม่นานค่ะ ก็ ก็ ก็เดินทางกลับกรุงเทพกันค่ะ ถือว่าเป็นวันที่เราสวมแหวนวันที่ ยี่สิบแปด พอเรากลับมาอยู่ที่กรุงเทพ แกก็เอาเอกสารน่ะกระดาษอะที่พี่สาวแนะนำอะจะต้องให้เราเซ็นอะไรบ้างอะแกเอามานั่งเขียนกับเราเลยค่ะวันนั้นน่ะแกเตรียมเอกสารมาเลยค่ะเตรียมมาเรียบร้อยเลยแกก็ให้เรานั่งเขียนด้วยกันกับแกแล้วก็ไปมาบุญครองอัดลงอัดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเตรียมตัวพร้อมนั่นน่ะค่ะแกเตรียมเอกสารมาเสร็จเรียบร้อยค่ะเชื่อไหมขนหัวแอบลุกนิดๆเพราะว่ามันเหมือนกับคำที่พี่จิ๋มพูดเลยว่าจะพาไปอย่างม้ามืดเลยค่ะมันก็แอบขนหัวลุกจริงๆขอบอกเลยแกมาวันที่ ยี่สิบห้า เมษาพอวันที่ ห้า พฤษภาแกก็กลับไปค่ะพอวันที่ แปด พฤษภาแกก็เอาหนังสือที่แกมาให้เราเซ็นนะคะกระดาษอะเอกสารต่างๆอะมาให้ที่เราเซ็นอะแกก็เอาไปยื่นค่ะยื่นไปที่ ยู เอส ซี ไอ เอส ค่ะระหว่างนั้นเราก็รอเอกสารที่ทางสถานทูตตรวจสอบแล้วก็มีเอกสารส่งมาว่าให้ไปตรวจสุขภาพเราก็ไปโรงพยาบาลของเอกชนที่ดังๆในกรุงเทพเนาะแถวสุขุมวิทก็ไปตรวจค่ะไปเจาะลงเจาะเลือดทำอะไรเรียบร้อยก็เริ่มโดนเรียกสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไวมากเลยบอกตรงๆว่าไวมากเราถูกสัมภาษณ์วันที่แปดกันยายนเราไม่ผ่านค่ะใช่เราไม่ผ่านเสียใจมากๆเลยค่ะวันนั้นขอบอกว่าเราเจอคำถามเยอะมาก สิบหก คำถามและคำถามสุดท้ายเขาถามว่าแฟนเราเนี่ยหย่าเมื่อไหร่แล้วใครจะไปรู้ล่ะวันหย่าของแฟนเราก็เลยสอบตกค่ะด้วยคำถามสุดท้ายคำถามที่ ที่สิบหกเราก็เลยหน้าห้อยกลับมาบ้านหมดหวังแล้วค่ะคงไม่ได้ไปก็คิดเนาะก็โทรบอกแกพอแกรู้ว่ารู้ข่าวว่าเราไม่ผ่านแกก็เสียใจแกก็เลยหาหาหนทางค่ะเรื่องของเรื่องคือเราจะต้องแต่งวันที่ สิบห้า ตุลาค่ะเดือนกันยาวันที่แปดไม่ผ่านเราก็เลยกลับไปหาพี่จิ๋มค่ะไปถามพี่จิ๋มว่าเออพี่จิ๋มสรุปว่ามันคงไม่ได้ไปแล้วพี่จิ๋มบอกเฮ้ยมันต้องมีปาฏิหาริย์พี่จิ๋มพูดอย่างนี้อีกค่ะน้องเต๋ายังไงเราก็ต้องบินเดี๋ยวเราจะต้องบิน <laughs> นี่ก็วันที่หกแล้วนะพี่โอ้ยใจคุณชายอยากให้เราไปก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคมเพราะแกลาออกวันนั้นแล้วแกก็จะได้ขอให้เราได้มีสิทธิ์ใช้ใน สิทธิ์กับทหารด้วยไงคะ ถ้าเกิดเราลา เราไปสามารถไปขอเจ้านายแกวันนั้นก่อนวันที่แกจะลาออก เราจะได้ใส่ใช้สิทธิประโยชน์ของทหารค่ะ แต่เราก็คิดว่าคงหมดหวังแล้ว เพราะว่าวันที่ หก ตุลาก็ยังเงียบ เราก็เลยไปหาพี่จิ๋มอีก พี่จิ๋มบอก เฮ้ย น้องเต๋าไปทันแน่นอน ทันแน่นอน พี่จิ๋มก็พูดอย่างเงี้ยค่ะ พอกลับมาถึงบ้านวันที่เจ็ด คุณชายก็โทรมาบอกว่า เออ ผมได้ส่งจดหมายไปที่รัฐสภา ให้ขอร้องเขาว่า ขอให้แฟนผมมาได้ไหม ก่อนที่ผมจะลาออก ผมรับใช้ชาติมาตั้ง ยี่สิบหก ปี ช่วยผมหน่อยได้ไหม สรุปว่าเขาตอบรับแกมาด้วยดีค่ะ แล้วเขาก็โทรมาทางสถานทูตว่าให้อนุมัติวีซ่าให้คนชื่อนี้ด้วย โห เรานี่ขนลุกซู่เลยค่ะ เพราะว่าปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ เพราะว่าเรื่องของเรื่องคุณชายจะต้องลาออกวันที่ สิบห้า ค่ะ แต่เราบินวันที่ สิบ ค่ะ ไปทันจริงๆค่ะ เราบินจากเมืองไทยวันที่ สิบ แล้วก็มาถึงอเมริกาวันที่ สิบ ก็เดินทาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมอะไรทุกอย่างก็ สามสิบ ชั่วโมง เหนื่อยมากค่ะ ขอบอกว่าสุดยอดค่ะ ตกเครื่องด้วยค่ะ <laughs> สรุปว่าปาฏิหาริย์มีจริงๆค่ะ เราได้บินมาค่ะ แล้วก็ได้แต่งงานทันด้วย ได้เจอหัวหน้าของคุณชายด้วย ขอบอกว่าประทับใจมาก การมาครั้งนี้ถือว่ามาเหยียบอเมริกาแบบมีเกียรติยศมากๆเลยค่ะ เพราะเราได้ลอดกระบี่ด้วยค่ะ เดินแต่งงานใส่ชุดแต่งงานซุ้ม ลอดซุ้มกระบี่ค่ะ สุดยอด แล้วเป็นทหารแบบ อื้อหือ บอกตรงๆว่ามีบุญที่สุดเลย เต๋าเอ้ย เดี๋ยวมาเล่าต่อค่ะ ว่าเป็นยังไงต่อไป ที่สำคัญแต่งปุ๊บได้เป็นคุณยายปั๊บเลยค่ะ <laughs>
Got twenty G's for the keys to the What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm in the island on a Wednesday.
ถึงแล้วค่ะ ได้สปอต อ่า ได้ที่จอดหมายเลขสิบ
Juju hit my line like what you want, babe. Hit her with the script like working out with Hervey. No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a small world.
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราเต๋าและแลนดี้และสกูบบี้
ก็ใหญ่พอสมควร ถึงแล้วค่ะได้ที่จอดหมายเลข
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ให้พวกเราด้วยนะคะ
ก็ ใหญ่นะแต่ว่า
ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่
ไม่ค่อยเป็นระเบียบอะ
ให้ความเมตตากรุณากับพวกเรา ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากๆค่ะ
ที่จอดรถก็ใหญ่ด้วย เนี่ยให้เต็มที่เลยสำหรับจอดรถได้สองคันใหญ่ๆเลย
What you do when you doing something you not supposed to do, thinking it's gonna shield
แล้วเต๋าจะมาเล่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นในครั้งต่อไปกับชีวิตเต๋าบ้างค่ะ
I'll cry in the end when she leave and she take your juice.
อยู่ใกล้กับ
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ
สนามฝึก
รักๆทุกคนค่ะ
อ่าเจ็ตอะเครื่องเจ็ตอะเครื่องบินเจ็ตอะได้ยินเสียงดังลั่นเลย
แล้วคุณล่ะ เชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ไหมคะแต่เต๋าเชื่อนะคะ
เขาฝึกเจ็ตกัน
ขอให้เจอปาฏิหาริย์ค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย